รีวิวแบบจัดเต็ม Xiaomi Pad 7 และ Xiaomi Pad 7 Pro แท็บเล็ตตัวท็อปต้นปีนี้ ใครนะคะที่กำลังตามหาแท็บเล็ตตัวท็อปต้นปี สเปคแรง หน้าจอสวยพกพาสะดวก เอาไว้เสพคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่าเอาทำงานแบบจุกๆเนี่ย วันนี้ต้องรอดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับ Xiaomi Pad 7 Series ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวให้ทุกคนถึง 2 ตัวแบบจุกๆเลย นั่นก็คือ Xiaomi Pad 7 แล้วก็ Xiaomi Pad 7 Pro ค่ะ แต่ว่าทั้ง 2 ตัวนี้จะตอบโจทย์ทุกคนหรือเปล่า จะแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวต้องไปรอดูกันในคลิปเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ทั้ง Xiaomi Pad 7 แล้วก็ Xiaomi Pad 7 Pro เนี่ยบอกเลยนะคะว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยหล่อเหลาเอาการมากเลยค่ะ ทั้ง 2 ตัวนะคะมีสีให้เลือกก็คือสี grey แล้วก็สี blue นั่นเองค่ะ ดีไซน์ภายนอกนะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้คือแทบจะคล้ายๆกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นขนาดนะคะลำโพงแล้วก็รูชาร์จแม้จะเป็นปุ่มบวกลดเพิ่มเสียงหรือปุ่มล็อกหน้าจอเนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้เหมือนกันเลยค่ะทั้ง Xiaomi Pad 7 แล้วก็ Xiaomi Pad 7 Pro นะคะ มีสเปคหน้าจอที่เหมือนกันเลยค่ะ คือมาพร้อมขนาดหน้าจอ 11.2 นิ้วค่ะ ความละเอียด 3.2K แบบ Crystal Clear Display ค่ะ ที่ภาพเนี่ยมีความคมชัดแล้วก็สมจริงสุดๆ แถมยังมาพร้อมกับอัตรา refresh rate สูงสุด 114 Hz ค่ะ ช่วยการเคลื่อนไหวของภาพเนี่ยดูลื่นไหล และผ่านการรองรับ TÜV Rheinland Triple Certification ค่ะ บอกได้เลยว่าหน้าจอนะคะเป็นมิตรกับดวงตาของเราแน่นอนค่ะ มีทั้งตัดแสงสีฟ้าและช่วยลด flicker free อีกด้วยค่ะ ความสว่างสูงสุดถึง 800 nit ที่ทำให้การใช้งานกลางแจ้งหรือที่มีแสงจ้าเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องความชัดเจนของหน้าจอเลยค่ะ ไอตานะคะได้ลองเอาทั้ง 2 ตัวเนี่ยไปเล่นเกมหรือว่าพิมพ์งานกลางแจ้งนะคะ ยังสู้แสงได้ดีค่ะ ทั้งตัว Xiaomi Pad 7 นะคะ แล้วก็ Xiaomi Pad 7 Pro เนี่ยยังมาพร้อมกับลำโพง 4 ตัวเลยค่ะ และยังรองรับ Dolby Vision แล้วก็ Dolby Atmos ค่ะสำหรับสาย Entertainment เนี่ยต้องบอกเลยว่าชอบแน่นอน ไม่ว่าจะเอาไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมลำโพงของ Xiaomi Pad 7 เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่เรื่องกล้องกันบ้างดีกว่าค่ะ บอกเลยว่า 2 ตัวนี้นะคะ มีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวพี่อย่าง Xiaomi Pad 7 Pro นะคะถึงจะเป็นแท็บเล็ตนะคะ แต่สเปคกล้องเนี่ยก็ระดับโปรเหมือนมือถือเลยค่ะ โดยที่กล้องหลังนะคะ ให้ความละเอียดมาถึง 50 ล้านพิกเซลค่ะ ขณะที่กล้องหน้านะคะ ให้มาถึง 32 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวน้องอย่าง Xiaomi Pad 7 นะคะ จะเป็นสเปคมาตรฐานค่ะ กล้องหลังนะคะ ให้มาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลค่ะ กล้องเซลฟี่นะคะ 8 ล้านพิกเซลค่ะในเรื่องของกล้องนะคะ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเนี่ยโดยรวมไอตาว่าเขาทำได้ดีแล้วค่ะ ส่วนมากนะคะแท็บเล็ตเนี่ยจะถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานการทำงาน หรือว่าความบันเทิงมากกว่าการถ่ายภาพค่ะ และทั้ง2ตัวนี้นะคะไอตาก็คิดว่าให้กล้องมาเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้วค่ะ ก่อนไปถึง part การทำงานนะคะ เรามาดูสเปคภายในของ Xiaomi Pad 7 แล้วก็ Xiaomi Pad 7 Pro กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ 2 ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2 ค่ะ บนพื้นฐานระบบปฏิบัติการ Android 15 ค่ะ ส่วนชิปเซตนะคะสำหรับ Xiaomi Pad 7 Pro นะคะ พี่ใหญ่มาพร้อมกับ Snapdragon 8s Gen 3 ค่ะ ชิปเซตระดับเรือธงนะคะ ตัวแรงอันดับต้นๆของตลาดในตอนนี้เลย และยังมาพร้อมกับหน่วยความจำเริ่มต้นนะคะ แรม8 กิก ROM 256 กิก และสูงสุดอยู่ที่แรม 12 กิก ROM สูงสุดอยู่ที่ 512 กิกค่ะ และตัวน้องอย่าง Xiaomi Pad 7 นะคะ ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะ เพราะใช้ Snapdragon 7 Plus Gen 3 ค่ะ ส่วนหน่วยความจำนะคะ ให้มาอยู่ที่แรม8 กิก ROM 128 กิก และสูงสุดอยู่ที่แรม8 กิก ROM 256 กิกค่ะ ทั้ง 2 ตัวนะคะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เหมือนกันเลยค่ะ ถึง 8,850 มิลลิแอมป์เลย แต่การชาร์จจะแตกต่างกันค่ะ ตัวพี่นะคะอย่าง Xiaomi Pad 7 Pro นะคะจะมาพร้อมกับ Hyper Charge 67 วัตต์ค่ะ สามารถชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ในเวลาเพียง 79 นาทีค่ะ ส่วนตัวน้องนะคะอย่าง Xiaomi Pad 7 นะคะจะมาพร้อมกับ Turbo Charge 45 วัตต์ค่ะ ที่สามารถชาร์จเต็ม 100% ได้ใน 103 นาทีค่ะ เรื่องระยะเวลาการใช้งานนะคะ บอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนค่ะ ไอตานะคะได้ลองใช้งานทั้งวันแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ บางทีนะคะใช้งานจนลืมชาร์จไปเลยก็มีค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับฟีเจอร์ปลดล็อกหน้าจอแบบรหัสผ่านค่ะ ปลดล็อกหน้าจอด้วยใบหน้านะคะทำให้การเข้าถึงอุปกรณ์เนี่ยสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนั่นเองค่ะ ส่วนตัว Pro นะคะ การสแกนหน้าของเขาเนี่ยจะพิเศษกว่านะคะ เขามี AI Face Unlock ค่ะ ที่ช่วยให้การสแกนหน้าของเราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และยังมีการสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม power ตรงนี้เลยค่ะ มาถึงการใช้งานจริงกันบ้างดีกว่าค่ะ ไอตานะคะ คิดว่าทั้ง 2 ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของเรามากเลยค่ะ ทั้งพกพาสะดวกนะคะ จอใหญ่สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ที่สำคัญนะคะยังรองรับอุปกรณ์เสริม แล้วก็ยังมี AI นะคะ เข้ามาช่วยให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้น เหมาะสมสำหรับสาวออฟฟิศแบบเราสุดๆเลยค่ะ ไอตาคิดว่านะคะแท็บเล็ต2ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะ แท็บเล็ต2รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมค่ะทำให้การใช้งานของเราเนี่ยเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ นั่นก็คือปากกา Xiaomi Focus Pen ค่ะ แล้วก็ Xiaomi Pad 7 คีย์บอร์ดนั่นเองค่ะ ตัวคีย์บอร์ดนะคะ มีขนาดเล็กค่ะ พกพาง่ายแถมยังน้ำหนักเบาอีกด้วยค่ะ เมื่อใช้งานร่วมกับแท็บเล็ตแล้วเนี่ยจะไม่ได้เพิ่มน้ำหนักของตัวแท็บเล็ตนั่นเองค่ะ สามารถเชื่อมต่อกันได้แบบง่าย ๆ ค่ะ แค่แปะกับตัวเคสแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ อาจจะเห็นนะคะว่าตัวคีย์บอร์ดที่ได้มาเนี่ยยังไม่มีภาษาไทยค่ะ เพราะว่าตัวที่เราได้มาเนี่ยเป็นตัว demo นั่นเองค่ะ ถ้าวางจำหน่ายจริงตัวคีย์บอร์ดน่าจะมีภาษาไทยมาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของปากกานะคะเขาจะมี Pen Connector ค่ะ ตรงข้างบนตรงนี้นะคะ เวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยแค่เอาปากกาแปะไปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการชาร์จและก็การเชื่อมต่อไปในตัวอีกด้วยค่ะ คือง่ายมากไม่ต้องเสียเวลามาเชื่อมต่อบลูทูธเลยค่ะ บนด้ามปากกานะคะ ก็จะมีปุ่มทางลัดค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนเครื่องมือต่างๆได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีปุ่ม pointer นะคะ ถ้าเรากดค้างแบบนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ pointer ขึ้นมาแล้วค่ะทำให้การใช้งาน present งานหรือว่านำเสนองานเนี่ยสามารถใช้งานคู่กันได้ ง่ายๆ แล้วก็สะดวกไปเลยค่ะ ในส่วนของลายเส้นปากกานะคะ ไอตาคิดว่าสามารถรองรับน้ำหนักมือได้หลายระดับเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะถูกใจคนที่ชอบวาดรูปหรือวาดภาพแน่นอนค่ะ มาดูกันที่การใช้งาน 2 จอ หรือว่าการใช้งานหลาย ๆ แอปพร้อมกันดีกว่าค่ะ ถ้าใครนะคะไม่ได้ใช้งานเยอะจนเกินไป หรือว่าเปิดแค่ 2 หน้าจอนะคะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากเปิดมากกว่า 2 จอ ตัว Xiaomi Pad 7 นะคะ ก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะมีฟีเจอร์ Workstation ฟีเจอร์นี้นะคะก็คือถูกใจใครที่ชอบใช้หลาย ๆ จอมากเลยค่ะ เหมือนกับเรานะคะได้ใช้งานเดสก์ท็อปเลยค่ะ ก็สามารถเปิดใช้งานได้หลากหลายหน้าจอ สูงสุดถึง 4 หน้าจอเลยค่ะ ก็สามารถใช้งานลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยค่ะ ในเรื่องของ AI นะคะ รอบนี้ Xiaomi เขาก็ขนมาให้เพียบเลยค่ะทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายสุดๆไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะจาก Google อย่างเช่น Gemini หรือว่า Circle to Search นะคะ หรือว่าจะเป็น AI นะคะจาก Xiaomi เองเขาก็มีมาให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น AI ถอดเสียงในบันทึกเสียง ที่สามารถถอดเสียงแล้วก็แปลงออกมาเป็นข้อความได้เลย แถมยังสามารถสรุปข้อความให้เราได้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ สามารถแปลภาษาให้เราได้อีกด้วย มีให้เลือกหลากหลายภาษาเลยค่ะ AI สร้างภาพค่ะ AI ตัวนี้นะคะจะอยู่ในโน้ตของเราค่ะ เราสามารถวาดรูปและให้เขาเนี่ยสร้างรูปภาพให้เราได้เลยค่ะ แล้วเรานะคะก็สามารถเลือกได้อีกด้วยค่ะ ว่าจะเอาเป็นสีน้ำการ์ตูนสามมิติอนิเมะมรดก ภาพวาดหมึก หรือจะเป็นแอนิเมชันย้อนยุค หรือว่าจะเป็น cyberpunk ก็สามารถทำได้ค่ะ เรานะคะสามารถเพิ่มคำบรรยายได้อีกนะคะ เราเนี่ยสามารถพิมพ์ไปได้เลยว่าเราต้องการอะไรเพิ่มเติม ยังไม่หมดนะคะทุกคนเราสามารถอ้างอิงใส่รูปของเราได้อีกด้วยค่ะ แล้วภาพที่ได้ออกมานะคะ ทุกคนบอกเลยว่าน่ารักมากเลยค่ะ สรุปโน้ตเขายังสามารถสรุปโน้ตต่างๆนะคะ แก้ไขคำผิดที่สำคัญนะคะ ยังสามารถเปลี่ยนสไตล์การเขียนได้ค่ะ ให้เป็นภาษาทางการ มืออาชีพ เรียบง่าย เป็นกันเองได้ด้วยค่ะ บอกเลยค่ะว่าสะดวกมากสำหรับการทำงานค่ะสำหรับใครนะคะที่ใช้งานแท็บเล็ต 2 ตัวนี้อยู่นะคะ แล้วก็ใช้งานโทรศัพท์มือถือของ Xiaomi นะคะ เขายังมีฟีเจอร์ Ecosystem เจ๋งๆ ให้เราใช้งานอีกด้วยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราสามารถเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์กับแท็บเล็ตได้ค่ะ โดยฟีเจอร์นี้นะคะจะเรียกว่า Home Screen Plus ค่ะ วิธีการใช้ฟีเจอร์นี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยเอาโทรศัพท์มาแตะแบบนี้ หน้าจอโทรศัพท์ของเราก็จะขึ้นอยู่บนหน้าจอแท็บเล็ตแบบนี้เลยค่ะ ยังสามารถควบคุมหน้าจอโทรศัพท์ผ่านแท็บเล็ตได้เลยไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันหรือว่าโยนไฟล์เนี่ยเราก็สามารถทำได้เลยค่ะ รวมไปถึง clipboard นะคะ เราสามารถแชร์ clipboard ร่วมกันได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการคัดลอกบนโทรศัพท์ไปวางบนแท็บเล็ตก็สามารถทำได้ค่ะ และการแชร์ hotspot นะคะ ก็สามารถแชร์หากันได้แบบง่ายๆ ด้วยคลิกเดียวค่ะ ไม่ต้องกดเปิดแชร์ hotspot ในมือถือ ไม่ต้องใส่รหัสอะไรให้ยุ่งยากค่ะ นี่คือฟีเจอร์ Ecosystem นะคะของ Xiaomi ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานอุปกรณ์ต่างๆของ Xiaomi ได้อย่างลื่นไหลแน่นอนค่ะ มาถึงในเรื่องราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันบ้างดีกว่าค่ะ Xiaomi Pad 7 Pro Matte Glass Version รุ่นความจุ แรม 12 กิก ROM 512 กิก ราคา 20,990 บาท รุ่นความจุแรม8 กิก ROM 256 กิก ราคา 15,990 บาท รุ่นความจุแรม 12 กิก ROM 512 กิก ราคา 18,990 บาท สั่งซื้อได้ที่ Xiaomi Store และร้านตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการทั่วประเทศ รวมถึงช่องทางออนไลน์ พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งจองล่วงหน้าระหว่างวันที่ 4-14 มีนาคม 2568 รับฟรี Xiaomi Pad 7 7 Pro Keyboard หรือ Xiaomi Focus Pen มูลค่า 2,999 บาท ส่วนรุ่นน้องนะคะอย่าง Xiaomi Pad 7 นะคะ มีให้เลือก 2 สีได้แก่ สี Grey แล้วก็สี Blue ค่ะ ในรุ่นความจุแรม8 กิก ROM 128 กิก วางจำหน่ายในราคา 10,990 บาท พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าตั้งแต่วันนี้ถึง 14 มีนาคม 2568 ผ่านช่องทาง mi.com สามารถซื้อสินค้าในราคาพิเศษเพียงแค่ 10,490 บาทค่ะ พร้อมรับเคสฟรีมูลค่า 990 บาท นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าที่ซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์แพลตฟอร์ม Shopee Lazada และ TikTok Shop ระหว่างวันที่ 6-14 มีนาคม 2568 สามารถซื้อสินค้าในราคาเพียงแค่ 10,490 บาทค่ะ Xiaomi Pad 7 รุ่นความจุแรม8 กิก ROM 256 กิก ราคา 12,990 บาท วางจำหน่ายที่ Xiaomi Store และร้านตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการทั่วประเทศ รวมถึงช่องทางออนไลน์ พิเศษสำหรับลูกค้าที่สั่งจองล่วงหน้าระหว่างวันที่ 4-14 มีนาคม 2568 รับฟรี Xiaomi Pad 7 7 Pro Keyboard หรือ Xiaomi Focus Pen มูลค่า 2,999 บาท แท็บเล็ต Xiaomi Pad 7 Series นะคะ บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตนะคะที่มีประสิทธิภาพมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคล่องตัวนะคะ และต้องการแท็บเล็ตเนี่ยที่ครบทุกฟังก์ชันค่ะ มีน้ำหนักเบานะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไปด้วย หน้าจอใหญ่นะคะ ตอบโจทย์ทุกการทำงานสะดวกสุดๆค่ะ แถมยังมี AI เข้ามาช่วยอีกด้วยค่ะ ไอตาบอกเลยค่ะว่า Xiaomi Pad 7 Series เนี่ยตอบโจทย์คนที่กำลังมองหาแท็บเล็ตดีๆ สักตัวหนึ่งแน่นอนค่ะ เพราะว่าเต็มประสิทธิภาพทุกที่ทุกเวลาคุ้มค่ากับการใช้งานแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะไอตาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ